ห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะและนี่นะคะก็อยู่ที่ฉากสุดอลังการนะคะของโรงเรียนบ้านป่าซางนะคะซึ่งวันนี้นะคะเป็นละครเวทีที่ชมรมศิลปะการแสดงนะคะได้แสดงขึ้นนะคะในเรื่องครูนั่นเองนะคะเดี๋ยวพาไปแนะนำกับนักแสดงในเรื่องนี้กันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือเหล่านักแสดงดำนะคะจากละครเวทีเรื่อง ครู ชมรมศิลปะการแสดง มหาวิทยาลัยนเรศวร ซึ่งเมื่อสักครู่นะคะถ้าใครได้รับชมละครเวทีเรื่องนี้ก็จะรู้ว่ามันสนุกสนานแค่ไหนนะคะเดี๋ยวพี่รบกวนให้แต่ละคนแนะนำตัวกันพอสังเขปได้ไหมเอ่ยอ่าเริ่มจากน้องครูพิมพ์นะคะก่อนเลยอ้าว
ค่ะชื่ออีมนะคะแสดงเป็นครูพิมพ์ค่ะ
อ่ะผู้หมวดผู้กอง
ชื่อวอฟนะครับแสดงเป็นผู้กองปื้มครับ
อ่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อแคนค่ะแสดงเป็นครูหลินจือค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อแจมค่ะแสดงเป็นแม่ค่ะ
มีฟาร่ามาเชียร์อ่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับชื่อไกด์นะครับแสดงเป็นครูประจักษ์ครับ
ต่อค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อหญิงค่ะแสดงเป็นจำปีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อข้าวฟ่างค่ะแสดงเป็นจำปาค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อโบนัสค่ะแสดงเป็นอุษาค่ะ
สวัสดีครับชื่อเก่งครับเล่นเป็นลอซูครับผม
สวัสดีครับชื่อโอ๊ตครับเล่นเป็นซาไลครับ
สวัสดีครับชื่อกันครับแสดงเป็นครูอำนวยครับ
สวัสดีครับต้าครับเล่นเป็นกำนันปิงครับตัวร้าย
สวัสดีครับบาสครับเล่นเป็นตัวร้ายครับโจรครับ
สวัสดีครับชื่อกั๊กครับเล่นเป็นโจรครับ
อ่าเดินมาหากล้องเลย
สวัสดีค่ะชื่อกอยค่ะเล่นเป็นครูหวานค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อโอยค่ะเล่นเป็นลำไยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อเบสค่ะเล่นเป็นออนอนงค่ะ
อันนี้ตัวขายตัวขาย
สวัสดีค่ะชื่อน้องวิวค่ะ รับบทเป็นน้องมะขินค่ะ
และที่สำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือผู้กำกับละครเวทีเรื่องนี้นะคะผู้กำกับเชิญด้านนี้เลยค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะผู้กำกับค่ะ อันนี้จูออน
สวัสดีครับชื่อก้าวครับทำหน้าที่ผู้กำกับครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อพี่แซมนะคะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับแต่ก็ทำทุกอย่างค่ะ
สวัสดีครับชื่อพี่ลูกโตนะครับดูแลเรื่องฝ่ายศิลป์แล้วก็ฉากครับ
เหรอ
สวัสดีครับชื่อบอยครับดูแลเรื่องเสียงครับ
ครับ
สวัสดีครับชื่อต้นหอมครับเป็นประชาสัมพันธ์ครับแล้วก็เดินตั๋วด้วยครับ
สวัสดีค่ะชื่อหญิงค่ะสวัสดิการค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับฮันนี่ครับรับเออไม่ใช่รับบทเอ่อรับผิดชอบเรื่อง costume ครับ
สวัสดีค่ะยะหยาค่ะ costume ค่ะ สวัสดีค่ะเวค่ะ costume กับประชาสัมพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ พึ่งพาค่ะประชาสัมพันธ์กับเดินตั๋วค่ะ
อ่ะที่เหลือขอยืนข้างหลังพี่เลยค่ะทุกคนยืนข้างหลังพี่เลยค่ะขอถามความรู้สึกนิดนึงอ่าขอถามความรู้สึกนิดนึงนะคะอ่าอ่าเอานางเอกกับพระเอกอยู่ไหนผู้กองนี่เราผู้กองนะคะ อันนี้นะคะก็คือนักแสดงนำนะคะแล้วก็ทีมงานนะพี่ถามหน่อยว่ากว่าจะได้มากับละครเวทีชั่วโมงกว่าๆเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ก็ ก็เหนื่อยค่ะ แต่ว่าทุกคนก็ตั้งใจทำแล้วก็เต็มที่ค่ะ
ค่ะแล้วแล้วกว่าจะได้พอพอมาเห็นความสำเร็จในวันนี้เรารู้สึกไงบ้างพอเล่นไปแล้วนี่คือรอบแรกใช่ไหมคะแล้วจะมีอีกครั้งหนึ่งตอน
หกโมงเย็น
หกโมงเย็นนะคะถ้าสมมติว่าใครที่พลาดในรอบนี้นะคะก็จะมีอีกครั้งหนึ่งตอนหกโมงเย็นเนาะเดี๋ยวพี่ถามความรู้สึกหน่อยเล่นแล้วหายเหนื่อยไหมรอบแรก
ก็คุ้มอะครับที่ซ้อมมาเหนื่อย
อืม
รู้สึกหายเหนื่อยเลยครับเพราะเห็นคนดูแล้วก็เล่นเสร็จแล้วด้วยครับ
อืม อืมเราได้อะไรจากการเล่นละครเวทีบ้างเดี๋ยวเริ่มจากผู้กำกับเลยดีกว่าได้อะไรบ้าง
ก็อันแรกเนาะ
ได้คุมคนอื่น ได้อะไรบ้าง
<laughs> ได้สานสัมพันธ์ระหว่างรุ่นน้องกับรุ่นพี่ครับ แล้วก็ได้เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ
แผนงานที่นำไปใช้ในการทำงานนะครับมากขึ้นครับผมดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นทุกอย่างครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามคนนึงเดี๋ยวเดี๋ยวไอดอลพี่ไปไหน
ไอดอลอยู่ข้างล่าง
มาขิด มาขิน
มาเคนมาเคนมาเคนมานี่อันนี้จะเป็นไอดอลนะคะเพราะว่าเล่นดีมากนะคะสามารถจริงๆมาขินอยู่ชมรมเชียร์ลีดดิ้งหรือเปล่า
มาขินมานี่ลูก ชมรมนี้แหละ
อ่าชมรมเชียร์ลีดดิ้งหรือเปล่ามาขินมานี่มาขินมานี่มาขินขาได้อะไรจากการเล่นละครเรื่องครูบ้างคะ
นี้แหละ เออ แล้วก็ต่อยอด
ได้ ได้ได้ความเด่นความสวยอะค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องๆนะคะสำหรับทุกๆท่านนะคะที่สามารถที่อยากที่จะชมละครเวทีเรื่องครูนะคะเดี๋ยวเราจะมีภาพนะคะเพื่อที่จะชมทางเว็บไซต์ของทางกองกิจการนิสิตนะคะ N U S U S A ดอท N U ดอท A C ดอท T H นะคะสามารถติดตามได้นะคะแล้วก็สามารถติดตามผลงานของพวกเขาได้นะคะอีกในครั้งต่อไปซึ่งจะมีในอีกในไม่ช้าแน่นอนใช่ไหมคะอย่างนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับละครเวทีดีๆจากชมรมศิลปะการละครนะคะและพบกับพวกเขาได้อีกในครั้งต่อไปยังไงก็ติดตามผลงานของพวกเขาด้วยละกันขอบคุณค่ะ